กันที่ยะลาหน่อยก็ฉลองปีใหม่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่า วิวาทกันอุตลุดวุ่นวายเลยนะคะในสถานบันเทิงไม่รู้ว่าตีกันยังไงแต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นเลยนะคะว่าท่ามกลางผู้คนที่แบบมากมายอย่างแน่นเลยค่ะในสถานบันเทิงที่ยะลานี้นะ มีผลักกันมีปาขวดมีต่อยยกขาถีบโอ้โหชุลมุนวุ่นกันแบบว่าไม่ต้องถามแล้วถึงความปลอดภัยเรื่องการระวังป้องกันโควิดนะคะคือมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในระหว่างที่นักท่องเที่ยวเขากำลังสนุกกับการดื่มฉลองปีใหม่ค่ะแต่ว่ากลุ่มนักเที่ยวชายกลุ่มหนึ่งผลักกันเองก่อนจนสุดท้ายเรื่องมันก็ขยายวงกว้างขึ้นถึงขั้นมีการใช้ปืนมีคนบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนไปแล้วด้วยที่ The Reflex Pub ในเขตเทศบาลนครยะลาตอนเจ้าหน้าที่ก็เข้าไประงับเหตุด้านในนี่คือเละเทะหมดเลยนะคะเศษกระจกแตกกระจัดกระจายโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดไปหมดคราบเลือดก็มีคนบาดเจ็บจากอาวุธปืน1คนเจ็บจากเศษแก้วค่ะพวกขวดที่ปากันไปกันมาอีก9คน แล้วเห็นบอกว่ามีจังหวะหนึ่งที่กลุ่มชายฉกรรจ์กรูกันออกไปที่ประตูทางออกของผับแล้วใช้อาวุธปืนยิงกันซ้ำด้วยนะคะ
ครับ
สาวคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาบอกว่าเธอเต้นอยู่หน้าเวทีจุดเกิดเหตุมันอยู่ใกล้บาร์น้ำเห็นผู้คนแตกตื่นมีเสียงปืนดังขึ้น3นัดเธอก็หนีตายกับเพื่อนไปหลบอยู่หลังเวทีแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกจากนั้นตำรวจก็มาปิดประตูทางเข้าออกของสถานบันเทิงทุกด้านตั้งนานเนี่ยกว่าที่เธอจะถูกปล่อยตัวออกมาได้ค่ะ
ค่ะได้ยินเสียงปืนเพราะว่าเขายิงกันขึ้นก่อนแล้วก็เห็นรอยที่เพดาน
อืมตอนนั้นเสียงปืนดังขึ้นกี่นัดครั้งแรก
3 นัดค่ะ
สามนัด
ค่ะแล้วก็คือจากนั้นก็เสียงแก้วเสียงขวดแตกค่ะ
อืม
ก็คือชุลมุนมากตอนนั้นก็คือไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
หรือว่ายัง
เข้าไปแอบอยู่ด้านหลังเวทีค่ะ
อ๋อยัง
ตอนนั้นเห็นเลือดเต็มเลยค่ะ พอเดินไปก็คือมีเลือดเต็มเลยในร้าน
เลือดเลือด
คือเดินนี่คือเดินย่ำเลือดเลยทว่าอย่างนี้นะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคืนข้ามปีคุณผู้ชมมีคนเจ็บจากการทะเลาะวิวาทกันและล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือวันเริ่มต้นปีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคุณชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ลงนามในหนังสือคำสั่งเรียบร้อยให้ปิดสถานบันเทิงแห่งนี้
ครับ
The Reflex Pub ปิดไปเลยและไม่ต่อใบอนุญาตด้วย5ปีนับไปเลยพอดี1มกราคม64 จนถึง31ธันวาคม68เพราะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันในช่วงปีใหม่และเปิดให้บริการหลังเที่ยงคืนด้วยนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพลตำรวจตรีธินกรรังมาตย์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเห็นบอกว่าเริ่มต้นจากการเขม่นกันนะคะไม่พอใจกันทะเลาะวิวาทและฝั่งหนึ่งมีอาวุธปืนก็เลยใช้ปืนยิงขึ้นเพดาน
อืม ครับ ตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นผู้ที่ก่อเหตุนะครับแต่ลักษณะการยิงเป็นการยิงเหมือนขึ้นไปบนฝ้าเพดานนะครับ ไม่ได้ยิงใส่กลุ่มคนนะครับส่วนกลุ่มคนที่ทะเลาะวิวาทกันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองส่วนก็รู้ตัวว่าเป็นใครก็ทางฝ่ายพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองยะลาก็ดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ครับ ส่วนเรื่อง การดำเนินการกับผับ ที่ดังกล่าวนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ นโยบายมาในเรื่องของการสั่งปิดนะครับเนื่องจากมีเหตุเกิดขึ้นในผับดังกล่าวครับ
มีกล้องวงจรปิดนะคะดังนั้นก็จับภาพเห็นหน้าคนก่อเหตุเอาไว้ได้ทั้งหมดและที่สำคัญตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบมาตรการป้องกันโควิด
ครับ อืม
-19 ด้วยนะคะถึงแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาจะยังไม่พบผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่นี้ก็ตาม
ครับ อ่า ก็ดูดิฮะคนเยอะมากเลย
โอ้
แออัดนะฮะ
ถ้ามีใครเป็นสักคนเนี่ยโอ้โหไม่มีสวมหน้ากากอนามัยเลยนะฮะเท่าที่เห็นในภาพเนี่ย
ครับ ใช่ คือเข้าไปอยู่ในสถานที่แบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็ ไปกินไปดื่มไปเต้นไปร้องเพลงไปสนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความเสี่ยงมันก็เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
บางทีก็ เผลอๆเนี่ยไปจับแก้วเหล้าเนี่ยกินแก้วคนอื่นด้วย
อืม
หยิบผิดหยิบถูก
ครับ
กินแก้วเดียวกันเหมือนอย่างตอนที่มีการระบาดรอบแรกที่มีการติดกันที่ผับแถวทองหล่อ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ